ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 2 กรกฎาคม 2567 ครับ แจกเงินบัตรคนจนค่าน้ำมันนะครับ 120 บาทจะได้วันไหน หลังจากที่รัฐบาลไฟเขียวแล้วนะครับ ว่าจะช่วยเหลือค่าน้ำมันไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซลให้กับพี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คนละ 120 บาทต่อคนต่อเดือนนั้นนะครับ หลายคนก็ดีใจ แต่ถามว่าเงินจะเข้าเมื่อไหร่นะครับ รัฐบาลบอกแล้วว่าจะช่วยเหลือประมาณเดือนตุลาถึงเดือนธันวาคม นั่นหมายความว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือค่าน้ำมันนะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้ยังได้เงินเหมือนเดิมกับเท่าที่ได้ในเดือนก่อนๆเนาะ ใครที่รอในส่วนของเงินค่าน้ำมันตุลาคมนี้ได้แน่นอน ส่วนจะกดออกมาเป็นเงินสดได้หรือไม่หรือเฉพาะจ่ายที่ปั๊มน้ำมันต้องติดตามต่อไปเดี๋ยวรอการประกาศเพิ่มเติมจากทางรัฐบาลนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้ล่างจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ